ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง NY_MakeMoney Channel นะคะเพื่อนคลิปนี้นะคะนิกกี้ก็จะมาแนะนำวิธีหาเงินจากแอปที่มีชื่อว่า EarnCash นะคะเพื่อนๆซึ่งแอปนี้นะคะเป็นแอปที่หาเงินได้ฟรีนะคะ เพื่อนๆทุกคนต้องไปดาวน์โหลดมาเล่นกันนะ แล้วแอปนี้เขาก็จ่ายจริงด้วยนะคะนิกกี้เคยทำการรีวิวไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะสำหรับการถอนเงินเนี่ยก็ได้จริง ๆนะคะเพื่อนๆถอนขั้นต่ำเนี่ยแค่ สิบ บาทเองนะคะเพื่อนๆถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยกดตรงคลิปด้านขวามือบนได้เลยนะคะนิกกี้ใส่ไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อนกดเข้าไปดูรีวิวการถอนเงินได้เลยจ้า ซึ่งแอปนี้นะคะก็เปิดมาได้แค่เดือนเดียวเองนะคะเพื่อนๆยอดดาวน์โหลดตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าแสน กว่าครั้งเองนะคะ เพื่อนรีบๆไปดาวน์โหลดมาเล่นนะ เพราะว่าตอนนี้เขายังจ่ายเงินไวอยู่นะคะ เพื่อนๆถ้าช้ากว่านี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับเงินช้าแล้วนะคะเนาะก็ถ้าใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลดมาเล่นได้ฟรีเลยนะคะ แต่ว่าเฉพาะ Android เท่านั้นนะนิกกี้ได้ทำการทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่าง description เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดาวน์โหลดแล้วก็มาสมัครตามคลิปที่นิกกี้แนะนำได้เลยค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปทำการดูกันว่าแอปนี้มันหาเงินยังไงนะคะ เพื่อนนิกกี้ก็ฝากกดติดตามช่อง NY_MakeMoney Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิกกี้เนาะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆให้เพื่อนดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญฝากเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook นิกกี้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ฝากไป follow ทั้งสองช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจให้นิกกี้ด้วยนะคะเนาะโอเค เมื่อเพื่อนติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทำการเปิดเข้าไปในตัวแอปได้เลยนะคะ สำหรับคนที่ติดตั้งครั้งแรกนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยดาวน์โหลดมาเลยเนี่ยพอเปิดเข้ามานะคะ มันจะเด้ง pop-up ให้เราขออนุญาตเข้าถึงการใช้งานแอปก่อนนะคะ เพื่อเราก็กดขออนุญาตให้เรียบร้อยนะคะพอกดขออนุญาตเสร็จปั๊บนะคะ ต้องมาล็อกอินก่อนนะ วิธีการล็อกอินก็มากดตรงโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มากดตรง Sign in ด้านบนได้เลยค่ะนี่นะคะ แอปนี้จะสามารถล็อกอินได้ช่องทางเดียวนะคะ ก็คือ Google นะคะ เพื่อนเราก็กดลงชื่อเข้าได้เลยนะ แล้วก็เลือกบัญชีที่เราจะเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ เมื่อกดล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆมันก็จะขึ้นชื่อเรานั่นเองเนาะก่อนที่เราจะไปทำการหาเหรียญในแอปนี้นะคะ เพื่อนๆก็ต้องมาทำการใส่รหัสเชิญเพื่อนก่อนนะคะ เพื่อนสำหรับใครเนี่ยที่กดเข้ามาตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วไม่เข้าใจนะคะ อยากจะเปลี่ยนภาษาเนี่ยก็สามารถทำได้นะ มากดตรง language หรือภาษาตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยนี่นะคะเขาก็จะมีให้เลือกนะคะ เพื่อนทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเลยนะคะ ก็ถนัดภาษาไหนนะคะ ก็กดเลือกได้เลยนะคะเนาะ วิธีการใส่รหัสเชิญเพื่อนนะคะ มากดตรงนี้เลยนะคะเพื่อน Friend Invite Code นะ มันจะขึ้นตรงนี้นะคะเนี่ยจำนวนเพื่อนที่เชิญนะคะ ก็กดเข้าไปเลย นะคะ แล้วมันก็จะเด้งหน้าต่างที่ให้เราทำการใส่รหัสเชิญเพื่อนได้เนาะ แต่อันนี้นิกกี้ทำการใส่ไปแล้วนะคะ มันก็จะไม่เด้งนะ ก็อย่างเช่นเคยนะคะ นิกกี้ได้ทำการขึ้นรหัสเชิญเพื่อนนิกกี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆเนาะใส่รหัสเชิญเพื่อนของนิกกี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิกกี้จะได้ทำคลิปต่อไปออกมาให้เพื่อนได้ดูเรื่อยๆนะคะเนาะ ก็ขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เสร็จปั๊บก็ทำการผูกได้เลยค่ะ แค่นี้ก็จะได้รับเหรียญฟรีไปเลยนะคะเนาะ ส่วนวิธีการทำงานในแอปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรยากเลยให้เพื่อนมากดตรง Earn Money นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ภารกิจแรกเนี่ยก็จะให้เราทำการเช็คอินรายวันนะคะ เพื่อรับเหรียญนั่นเองนะ ก็กดเช็คอินได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเข้ามาเช็คอินนะคะ เพื่อรับเหรียญทุกวันได้เลยเนาะ ก็ต้องหมั่น refresh หน่อยนะคะ เพื่อนหมั่น refresh ดูเหรียญสะสมหน่อยนะคะ เราไม่ refresh นะคะยอดเงินตรงนี้นะคะ หรือเหรียญตรงนี้มันจะไม่ขึ้นนะคะ เพื่อนก็ทำภารกิจเสร็จแล้วก็หมั่น refresh ดูนะคะ ส่วนวิธีต่อไปที่เราจะหาเหรียญแอปนี้นะคะ ก็คือการเข้ามาเล่นเกมตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็จะมีให้เลือกเล่นแบบหลายเกมมากนะคะ นะวิธีการเล่นเราก็กดเล่นไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกมทอยลูกเต๋าแปดครั้งนะคะ เพื่อนๆ ไอ้ตรงป้ายตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ ให้เรากดกากบาทได้เลยนะคะ ให้เราโฟกัสตรงวงกลมตรงนี้นะคะ ที่มีสีเขียววิ่งอยู่ตรงนี้นะคะ พอสีเขียวมันวิ่งจนจบเห็นไหมมันก็จะขึ้นเหรียญสะสมนะคะ เราก็กดเล่นไปได้เรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนิกกี้จะทอยให้ครบทั้งหมดแปดครั้งนะคะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนระหว่างที่เราเล่นเนี่ยวงกลมมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนเหรียญสะสมเนี่ยมันก็เก็บให้เราเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยนะ อ่ะนี่นะคะ เมื่อเราเล่นเกมนี้จนหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็สามารถเนี่ยกดเล่นเกมต่อไปได้เลยเห็นไหมเขาก็จะมีสองเกมขึ้นมาให้เราเลือกเล่นนะคะเนี่ยเราก็กดเลือกเล่นเพย์ตรงนี้นะคะ อันใดอันนึงได้เลยนะ ก็กดเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆเนาะจนกว่ามันจะไม่แบบไม่มีเกมให้เราเล่นแล้วนะคะ นั่นก็ถือว่าเป็นการที่แบบว่าเราทำ mission สำเร็จแล้วนั่นเองนะ เนี่ย เห็นไหมมันก็จะมีเกมให้เล่นเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆระหว่างที่เราเล่นเนี่ยเราก็จะได้เหรียญสะสมตรงนี้เรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะเก็บเหรียญสะสมให้เราเรื่อยๆนะอ่ะก็ เลือกกดเข้ามาเล่นได้เลยนะคะ เพื่อนกดเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าแบบมันจะไม่มีให้เล่นแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เพื่อนๆมันจะเป็นการให้เราเข้าไปเล่นมินิเกมภายในแอปนะ เนี่ยสามารถเลือกกดเข้าไปเล่นได้เลยนะ คือเราไม่ต้องไปแบบดาวน์โหลดหรือติดตั้งแอปใดๆนะคะ เพื่อนก็คือกดเข้าไปมันจะเด้งเบราว์เซอร์หน้าต่างให้เราเข้าไปเล่นได้เลยนะคะเนาะก็ประมาณนี้เลยนะคะ เล่นไปเรื่อยมันก็จะแบบให้เหรียญสะสมเราเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ อ่ะส่วนต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการให้เหมือนแบบดาวน์โหลดแอปแล้วก็ติดตั้งนะคะ เพื่อนเราถึงจะได้รับคะแนนตรงนี้นะ แต่ว่าก็ต้องทำตามกติกาที่แอปเขากำหนดด้วยนะคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมีหลายแอปเลยนะคะ ก็ลองเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งดูกันเนาะ ก็ถ้าได้เหรียญแล้วนะคะ ก็ลบแอปทิ้งไปได้เลยนะอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการทำงานแอปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยไม่มีอะไรยากนะคะเพื่อนๆเนาะส่วนวิธีการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ให้มากดตรงนี้นะคะ เราสามารถชวนเพื่อนมาเล่นได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆแล้วเราก็จะได้รับคอมมิชชั่นจากเพื่อนด้วยนะอ่ะนี่นะคะก็วิธีการเชิญนะ ก็กด invite now ได้เลยนะคะเนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้รับเหมือนแบบบวก สองพัน เหรียญนะคะ เพื่อนๆ ต่อเพื่อนหนึ่งคนที่เราชวนได้เนาะก็จะได้ สองพัน เหรียญเป็นคอมมิชชั่นนะคะเนี่ยก็สามารถแชร์ไปตามโซเชียลต่างๆได้เลยนะคะเนาะก็เขาก็จะมีระดับด้วยนะเห็นไหมถ้าสมมุติเรากลายเป็น booster เนี่ยชวนเพื่อนได้ห้าคนเนี่ยเราก็อาจจะได้นะคะยี่สิบ บาทต่อคนอันนี้คือนิกกี้ไม่แน่ใจนะคะแล้วก็ได้โบนัสจากเพื่อนของเราเนี่ย ศูนย์จุดห้า โบนัสนั่นเองนะอ่ะนี่นะคะก็ไปชวนมาเล่นกันได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะใครที่อยากสร้างรายได้นะคะแอปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะเนาะส่วนต่อมานะคะเพื่อนๆวิธีถอนเงินในแอปนี้นะคะก็ให้มากดตรง Exchange ตรงนี้นะคะอ่าตอนนี้ยอดเงินคงเหลือของนิกกี้มีอยู่ สิบเอ็ดบาทจุดศูนย์สอง สตางค์นะคะเพื่อนๆซึ่งสามารถถอนขั้นต่ำได้แล้วนะ สิบ บาทตรงนี้นะคะเพื่อนสำหรับผู้ใช้ใหม่เนี่ยใครที่เล่นครบเนี่ยสามารถลองเข้ามาถอนได้เลยนะคะจะสามารถถอนเข้าได้ช่องทางเดียวก็คือ True Money Wallet นั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะซึ่งแอปนี้นิกกี้ก็อย่างที่บอกเคยทำการรีวิวการถอนเงินไปแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยกดตรงคลิปด้านขวามือบนได้เลยนิกกี้ใส่ลิงก์คลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะคลิปนั้นก็จะเป็นการถอนเงินแล้วก็ได้รับเงินจริงๆนะคะเพื่อนๆเนาะอ่ะเดี๋ยวนิกกี้จะทำการถอนให้ดูเลยนะคะก็ถอนได้ตั้งแต่สิบ บาทจนถึงสามร้อยบาทนะคะแอปนี้เนาะอ่ะกดเข้าไปนะคะนี่เขาก็บอกว่าถอนได้หนึ่งครั้งนะคะเพื่อหนึ่งครั้งเท่านั้นนะหมายถึงอะไรนะคะหมายถึงว่าก็คือตั้งแต่สิบ บาทจนถึงสองร้อยเนี่ยในแอปนี้มันจะสามารถถอนได้แค่ครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆเนาะก็จะไม่สามารถถอนได้อีกนะคะสมมุติเราแบบว่าถอนครั้งแรกไปแล้วสิบ บาทนี้เราเราสะสมตรงนี้ครบอีกสิบ บาทแล้วเราจะมาถอนเนี่ยก็ไม่สามารถถอนได้แล้วนะคะถ้าเราจะถอนครั้งต่อไปเนี่ยเราต้องสะสมให้ครบทีเดียวสามร้อยเลยนะคะเพื่อนเห็นไหมสามร้อยเนี่ยมันจะไม่มี limit จำกัดเลยนะว่าแบบเอ้ยถอนได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะอะไรอย่างนี้นะคะเห็นไหมเขาจะไม่มีเงื่อนไขนะคะแต่สิบ บาทกับสองร้อยเห็นไหมมันจะขึ้นว่าถ้าเราถอนไปแล้วเนี่ยตรงจำนวนนี้จะไม่สามารถกลับมาถอนได้อีกนั่นเองนะคะเนาะก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการถอนเงินในแอปนี้เนาะอ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆเราก็เล่นแล้วก็ถอนขั้นต่ำก็พอเนาะให้เราถอนได้สิบ ยี่สิบ สามสิบ บาทห้าสิบ บาทอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่อยากเล่นแล้วก็ลบแอปไปได้เลยนะคะเนาะเราก็เล่นเอาจำนวนที่เราพอจะถอนได้เนาะอันนี้กี้จะถอนสิบ บาทนะคะเพื่อนๆก็กดแลกเปลี่ยนได้เลยนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการที่เขาให้ป้อนข้อมูลบัญชี True Money Wallet ของเรานะคะ ตรงชื่อเนี่ยก็จะเป็นให้เราใส่ชื่อที่ตรงกับบัญชี True Money Wallet ของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนก็ใส่ให้ถูกต้องนะ เดี๋ยวนิกกี้ขอใส่ก่อนนะคะ ส่วนช่องที่สองนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นการให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรานะคะ เราก็ใส่ให้ถูกต้องนะ นี่นะคะเพื่อนๆเมื่อเราใส่ข้อมูลครบทั้งสองช่องแล้วนะ เพื่อนๆจะต้องตรวจสอบให้ถูกต้องก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะแบบว่ากดส่งข้อมูลนั่นเองนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราใส่ผิดเนี่ยทางแอปเขาจะโอนเงินเข้ามาในบัญชีของเราไม่ได้นะคะ ใส่ครบก็ตรวจสอบให้ถูกต้องก่อนที่จะกดส่งนั่นเองเนาะอ่ะเมื่อเราตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดต่อไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขาก็จะขึ้นรายละเอียดให้เราดูอีกครั้งก่อนที่เราจะกดยืนยันนั่นเองนะคะเนาะก็ตรวจสอบอีกรอบนึงนะคะ เพื่อนๆเพราะว่ามันจะไม่สามารถแก้ไขหลังจากที่เราส่งไปแล้วนะคะเนาะก็ตรวจสอบเสร็จแล้วนะคะ ก็กดยืนยันได้เลย อ่ะนี่เขาก็ขึ้นว่าผูกสำเร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสังเกตว่ายอดเงินตรงนี้จะยังไม่หายนะคะ เห็นปะมันก็ยังขึ้นอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทจุดหนึ่งศูนย์ สตางค์ใช่ไหมเราก็ต้องมาทำการถอนอีกรอบนึงนะคะ เพราะเมื่อกี้มันเป็นเหมือนให้เราแบบผูกบัญชี True Money Wallet ของเราก่อนที่เราจะถอนนั่นเองนะคะ แล้วก็มากดตรงผู้ใช้ใหม่นี่นะคะเพื่อนๆยอดเงินผู้ใช้ใหม่เห็นปะแล้วก็กดแลกเปลี่ยนอีกรอบนึงนะนี่เห็นปะอันนี้ก็ถึงจะเป็นการถอนเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยเขาก็บอกว่าส่งสำเร็จแล้วนะคะ เราจะดำเนินการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆเนาะก็ครั้งที่แล้วที่นิกกี้ถอนนะคะ เพื่อนนิกกี้รอประมาณ หนึ่ง วันนะคะ หนึ่ง วันเนาะเงินถึงจะเข้านะคะ สิบ บาทนะก็ได้รับจริงๆนะคะ เดี๋ยวถ้ามันเข้านิกกี้จะมารีวิวสลิปหลักฐานให้ดูนะคะ ว่ามันจ่ายจริงเนาะสำหรับแอปนี้นะคะ เห็นไหมพอเราถอนเสร็จปั๊บยอดเงินมันก็จะลดแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการถอนสำเร็จแล้วนั่นเองนะคะเนี่ยเราก็มาสามารถดูประวัติการถอนของเราได้นะคะ ตรงนี้ก็เนี่ยเห็นไหมให้เราถอนไป สิบ บาทวันที่ ยี่สิบเก้าเนี่ยก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวถ้าเข้าแล้วนิกกี้จะขึ้นสลิปหลักฐานแสดงให้ดูเลยนะคะ ว่าเขาจ่ายจริงแน่นอนแอปนี้นะ นี่ก็จะเป็นนะคะเหมือนกฎของเขาเนี่ยเข้ามาอ่านได้กฎการรับรางวัลเงินสดนะคะเนี่ยเขาก็บอกว่าเงินจะเข้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ แต่ว่าถ้ารอนานสุดเนี่ยก็ประมาณ สาม วันทำการนะคะแล้วก็รอไปได้เลย แต่ว่าก็ไม่ต้องรอถึง สาม วันนะคะ เพื่อนๆถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง วันเงินเข้าเลยนะคะสำหรับแอปนี้เนาะโอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ ที่นิกกี้เบิกเงินไปเมื่อกี้เงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะรอไม่กี่นาทีเองนะคะเพื่อนๆก็คือจ่ายเร็วกว่าครั้งที่แล้วที่นิกกี้ถอนนะครั้งที่แล้วคือนิกกี้ต้องรอหนึ่งวันเลยนะคะ อันนี้คือรอแค่แบบไม่กี่นาทีเงินก็เข้าแล้วนะคะ เพื่อนเนี่ยก็ได้จริงนะคะ สิบ บาทเนาะจาก Player Max นะคะ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูแอปที่เราถอนนะคะเพื่อน นี่นะคะก็ขึ้นสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะการันตีนะคะแอปนี้จ่ายจริงแน่นอนนะคะเพื่อนถอนขั้นต่ำแค่สิบบาทเองนะคะทำครบเนี่ยก็ลองมาถอนดูได้เลยเนาะสำหรับแอปนี้นะ โอเคค่ะเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเล่นเพื่อหารายได้เสริมได้นะคะใครที่ชอบเล่นเกมเนี่ยแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะเพื่อนเราก็เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะคะหรือว่าถ้าใครชวนเพื่อนเก่งเนี่ยก็ไปชวนมาเล่นกันได้เลยนะคะเพื่อนเพราะว่าเราจะได้รับเหรียญเร็วขึ้นแล้วก็เอามาถอนเงินได้เร็วขึ้นนั่นเองเนาะแอปนี้นะคะเล่นได้ฟรีเลยนะถ้าใครสนใจเนี่ยนิกกี้ทำการทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่าง description แล้วนะคะสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ฟรีแต่ว่าเฉพาะ Android เท่านั้นนะคะเพื่อนๆโอเคก่อนจะลากันไปคลิปนี้นะคะก็อย่างเช่นเคยฝากกดติดตามช่อง NY Makes Money Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กี้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนดูเรื่อยๆนะคะแล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook นิกกี้ด้วยนะคะขึ้นไว้ให้แล้วตรงนี้นะไป follow ทั้งสองช่องทางเลยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นิกกี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า